ผมจะปฏิญาณตนว่าผมจะไม่ฆ่าใคร ผมขอสัญญาอะแล้วแล้วใครมานั่งตายอยู่แถวนี้วะ โอ้ยมีคนตายเต็มเลยอ่ะ มันเป็นไรอะครับ กูก็ไม่รู้อะเด็กเนี่ยเตะทิ้งแม่งเลย โอ้โหโหดร้ายจุง อุ้ยตำรวจ โอ้ย ต้องถือมีดเอาไว้ฮะเพราะว่าตำรวจทำร้ายเราก็ได้นะครับ ก็เป็นไปได้เฮ้ย เอาบาทหลวงนี่มาสวัสดีครับบาทหลวง <laughs> เฮ้ยตำรวจไปทำเราหุ้ย แน่เป็นเรื่องที่ดีครับ บริโอเคนะฮะเราปฏิญาณตนเอาไว้แล้วนะครับว่าเราจะไม่ฆ่าใครนะครับเออเออเออหลบหลบหน่อยครับ หลบหลบหลบหน่อยครับผมจะเข้าโอ้ใครยิงใครยิงใครยิงเอายิงทำไมเอาเลยเอาผิดอะไรโอ้โหโอ้โห molotov molotov โอ้โหโอ้โห โอ้โหเยี่ยวใส่เลยผมนี่เยี่ยวเลย อ๋อโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โหอืมอืมอะไรวะ โอ้ยยังจะมีอีก ผมนี่หนีเลย โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ผมทำอะไรผิดวะ โอ้โหเลือดนี่ ลดลดลงเยอะมากมันน่าจะมีของกินนะตอนที่ผมจำได้นี่ไง
I got a I feel I got a I feel I mm,
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อกินนี่
that stuff really works.
เฮ้ยใครยิง โอ้ยเอ้ย โอ้ยยิงเราทำไมอ่ะเฮ้ยเราผิดอะไรอ่ะคือคือประเด็นคือเราผิดอะไรตำรวจช่วยผมด้วยมันยิงผม ตำรวจครับช่วยผมด้วยมันยิงผม ตำรวจครับ มันอยู่ข้างหลังครับมันตำรวจครับ คือคือมันอยู่ข้างหลังครับตำรวจ ผม เอ้าเฮ้ยเอา เอาโดนเฉย อะไรวะเอ้ยไม่ได้ผิดไม่ได้เป็นคนทำอะไรเลย อะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็ผิด โอ้โหเจออีกแล้วถือมีดแป๊บ <laughs> ปามีดไงวะอู้ตำรวจตำรวจตำรวจล้อมไปหมดแล้วโอ้ยเอาเอาไอ้นี่ก็ มันโทรศัพท์อะไรตรงนี้โอ้โห คนกำลังชุลมุนเนี่ยโอเคเราจะลองเข้าไปใน ร้านดูนะครับเผื่อเขาแบบจะไม่ทำร้ายเรา แต่เรามันไม่น่าใช่ทางนี้นะไปทางโอ้โหไม่ไม่ไม่ต้องแล้วไม่ไม่ไม่ได้แล้วต้องไปทางนี้อย่างเดียวโอเคนะเราน่าจะรอดแล้วนะครับ แม่เอ้ยก็จะรอดตายมาได้ อ๋อ เออ ขออยู่เงียบๆสักพักนะครับ โอเคปลอดแล้วนะปลอดคนแล้วอุ้ยไม่ปลอดนี่หว่า ไปครับ เออมีอะไรอ่ะ เออผมอยากจะทราบว่าตำรวจไปทางไหนอ่ะเออช่วยช่วยไม่รู้ไม่รู้อย่ามายุ่งอีคนกำลังเครียดอยู่ เอาตัวกับตัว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 ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับอย่าเครียดนะครับอย่าเครียด <laughs> โอ้ทำไมหน้าตาเขาเครียดวะ ไอ้ทางนี้ไปได้ปะ ลองไปดูครับ นี่ไปได้ด้วยนะ เฮ้ยมีคนด้วยอ่ะเขาเขามาทำอะไรอ่ะ โอ้โห สวัสดีโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่พี่ผมแค่ถืออย่างเดียวนะพี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรพี่เลยอ่ะ เฮ้ยมันตามปะวะ เฮ้ยมันตามปะวะ เฮ้ยโคตรกลัว ที่โอ้โหมันยังยิงเว้ย เอาจริงดิเอาจริงดิโอ้โหเอาไปทางไหนอะขวาร้ายซ้ายดีจำจี้มะเขือเปาะแปะโอ้โห ยังจะมีเวลามาจำจี้อีกไปแล้วอุ้ย โอ้ หายแล้ว โอ้เฮ้ยผมมาขวาว่ะ เขาว่ากันว่าขวาร้ายซ้ายเด ซึ่งเรามาทางร้ายๆ มันจะร้ายอย่างที่ เขาพูดกันหรือเปล่า เอ่อไม่ทราบว่าขายอะไรฮะเฮ้ยอาวุธ เอาตำรวจด้วย
Hi there.
ลองซื้อดิครับ
If you say so.
เนี่ยเสียยี่สิบบาท นะโอ้โหมีอยู่โอ้อะไรวะเอาอะไรวะเนี่ยเอ้ยเกี่ยวอะไรเนี่ย เฮ้ยพวกเสื้อส้มนี่ว่า รู้สึกเหมือนพวกเสื้อส้มนี่จะเป็นเอ่อ พวกเอ่อ แบบอะไรอ่ะเป็นพวกแบบ ไม่ไม่ถูกกับเรานะฮะ เหมือนเราจะไปทำร้ายอะไรเขาสักอย่างนะครับ ซึ่งซึ่งทำไมติดกันครับแยกแยกครับแยกแยกครับ บอกก็แยกไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุยเอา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 อยู่ดีๆมัน <laughs> ยิงเฉยอ๋อโดนโดนลูกหลงอีก โอ้อ้าวคนขายผมจะซื้อ เอา อะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ เอาเอาอะไรอ่ะจะดูเฉยๆอ่ะผิดเหรอครับโอ้โห I miss the donut <laughs> miss the donut ผมนี่ขอโดแป๊บ โอเคนะหลังจากที่ผมได้ปฏิญาณตนเอาไว้แล้วว่าจะไม่ฆ่าใครนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าผมจะไม่ฆ่าตลอดไปซึ่งมันก็ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้ว ครับแค้นมานานเกินทน ตื้อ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  ไปไหนล่ะ รู้สึกเหมือนเราจะฆ่าคนในเมืองนี้ไม่ได้เพราะว่าแม่ง โอ้โหมีปืนครบเลยโอเคเราจะฆ่าเมืองอื่นนะฮะ โดยการใช้ปืน นี่ครับลูกซอง ติดตูดแมว <laughs> โอเคไปกันเลยโอเคเอ้ยเราไม่ใช้ปืนดีกว่าครับเราเป็นพวก ชอบย่องครับ มานะฮะณจังหวะนี้ ตอนนี้เห็นผู้หญิงหน้ามนใส่ เสื้อสีชมพู ตอนนี้เราจะย่องไปฆ่าเธอ แบบเงียบๆและไม่ให้ใครรู้ แม่งรู้กันทั้งหมดเลยโอ้ โอเคตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าเธอไม่รู้ตัวเลยนะครับ ตอนนี้เหมือนเราเข้ามาในห้างสรรพสินค้าอย่างหนึ่งซึ่งเธอจะมาซื้อ เหมือนรู้สึกจะเป็นผ้าอนามัย นะครับ เฮ้ยไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับผม มาดูครับมามาดูเอ่อขนมครับ มองทำไม มีอะไรครับตำรวจนะ จะไฟอะครับ ดู เฮ้ยกลัวกลัวตำรวจ เฮ้ยตำรวจนี่มั้ง อืมยังไม่เห็นเลยครับ ไม่เห็นบ้าบออะไรเต็มเต็มเลย โอเคนะขณะนี้ต้องหาหญิง หญิงหน้ามนใส่เสื้อสีชมพูนั่นครับ เจอแล้วฮะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้องย่องนะครับ ตอนนี้มีผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งนะครับ ส่วนเป็นใครก็ไม่รู้โอ้โหไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ดูขา ตอนนี้เอ๊ะ อีนี่มาเดินตามทำมะเขือเปียกอะไรเอ๊ะ
Uh, are you storing cadavers in here?
มึงนี่ตายคนแรกเลย
Someone light a match.
หนุ่มหน้ามน ขอโทษ
Wait, bad idea.
โอ้มีปืน อือผมนี่ อีนี่เป็นไรล่ะอีนี่เป็นไรล่ะเออตัดขา เออ <laughs> ฆ่าคนไม่ให้หมดเลย <laughs>